อะไรครับ
โอ้ย ว่าไป เก็บบักนาว
เอา ไปเก็บบักนาวจะไหนพ่อ
ก็ได้น้อยถึงนั้นตามเล็กเราไว้พ่อเลยเขามาใส่บักฮุ้งบัก ตามฮุ้งบักหอยตัวบักล่ะ
เอา ผู้ใดบอกเจ้าไปเก็บ
โอ้แม่ก็ไปรอก็ไปเก็บบักนาวห้องเลยเห็นตัวโห
โอ้ยบัดเจ๊แล้วล่ะให้นี่บ่ปวดขาจิ
ไอ้ยังไม่ต้องนางปวดขาได้หน่อยก็ได้เขาไปเก็บ
บอกแล้วว่าอย่าไปอย่าไปใส่ละบักนาวมาเบิ่งกันน่ะ
ผมอยากลองคิด
แม่มึงไปเก็บมาอย่างหอดเป็นถังปานนี้
แม่วันนี้มาถึงมาซ้อมหลายมือแล้ว
ซ้อมเขาก็บ่กินหลายปานนี้
บ่หมอบอกว่าบ่ให้ยกของหนาไปก้มไปเงยหยังมันสิเป็นปวด
โอ้ ยเขาไง ตำบักหุ่งเขาไม่ได้ไปใส่มือละถังปานนี้จะเก็บมาหยังขักหยังแน่แท้
ขามันก็ปากพี่ปากนอกเลยแม่เอ้ยมันคน
ฝากจังได
ไม่ได้จับ
เราบ่รู้จักเศรษฐกิจมันแพงจริง สิไปฝากพี่น้องได้ข่อยแพงมันจะตำให้ลูกน้องกินมื้อนั้นวันนี้จะไปเอามาเทียเดียวเป็นถัง
มัน
แม่มัน
มันดกหลายเลยเนี่ยมันจะกองมันอยู่มันจะต้นละต้นมันจะเอาเต้าเลยเย็บต้นนั้นต้นนี้มันเลยได้ไม่ปลูกเลย้อะมาก
โอ ย ไปละพากันอยู่เข้าไป
ไปละ
ครับแม่
บอกไว้กับบอกฟังหอยไปเก็บมาเทละถังเทละถัง มาเป็นตานายเถอะ
แม่ แม่กินเมื่อเบิดก็เอาไปขายอะไรตัวครับ
ขายใช่ล่ะ
แล้วส่งเจปินผลแม่
โอ้ยเจ๊ปิ้นขนมเส้นน่ะ
ครับ
ทีนี้ผู้สื่อน้องเล่าอีกละ
อุ้ยขายดีขึ้นอย่างนี้แม่
โอ้ยไม่ได้เจะรถคนนี้ถือ
ผิดแต่มันใหญ่นะบ่ท่าน
บ้านนี้ว่าจะขอปวดขาบันมานายจะรอนี่ ไปเอินมีพ่วงมา
นี่แล้ว หมอบอกอยู่ว่าอย่าไปของงานหนักงานหนักอยู่
โอ้ หลาเอ้ย
บอกว่าว่าไปเฮ็ดเขาบอกฟังฟังที่หมอบอก
เอาไปเห็น ไป
เขาบอกให้ไปเฮ็ดเปียกเขาบอกให้ไปเฮ็ดที่หยัง
บริเวณงานหนักดอกแม่เอ้ยเห็นหมากไหมมันหนอกหน้ามันมันดกเป็นดอกก้อนแนวที่
บ่หนักแต่จะมาว่าปวดขาบัดนี้
ก้อน เอามันยางมาอย่าพูดกันเลย
โอ้ยบอกเขาบ่ฟังเขาว่านี่แม่จะได้จะมาดูซ้ำเขาเขาสิว่าคนโลกเอง
มันเจ็บ เออ เขาเอ้ย
เป็นไรล่ะบัดนี้
คอยขึ้นห้อยไอ้พวกไอ้พวกมันนวดมันจัดแจงจัดขายน้อยสมควรละ
นั่นละมันไปเฮ็ดมาแล้วมันก็ยากเขาจังซั่นแล้ว แต่ไอ้พวกตื่นมันมาแม่จ้า
มาเวลาพ่วงพ่วง ถ้าบีบขาพ่อลูก
โอ้ เอ้ย
ปวดขา
พ่อใส่เก็บใส่ปวดใส่
ปวดนั่น
ถึงก้มถึง
หน้า ยางไม่อยู่คุณมันเมื่อยสิ
พ่อไปอย่างมาก
ไปรอบนบักน้าว
ใครเอาหมอนไหนแล้วนี่จ้า
เก็บบักน้าวมากสุดละก่อนอีกเลยมาแล้วมันเหมือนมันขามันเลยเลยสองสอง
มึงไม่สิบีบให้
โอ้ย เฮ้ย โอ้
ถอยไปก็จนได้มันก็ไปเสียหยามันก็ไปเจ็บกับโอ้เจ้านี่
มันไม่ได้อยู่ไม่เถ่าอยู่มันเห็นลูกเห็นเต่าแล้วหลานมันไล่การบ่ได้ไปเลยมาทั้งไหนการร้องการล่ำกับบ่ได้ไปน้ำมูน้ำพวกซะแล้วก็เลยมาเกิด
บ่อยู่ซื่อๆ
เอาอัดโทษทั้งหารอเบิ้งหัวเบิ้งสวนตลกเถ่าไปเห็นบางเน่า มันหลดต้องดกว่านี้ทั้งมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านั่นลูกหลานเขาจะมาหลายก็เลยยันคนนั่นไป ลู่ล่ำคำเกินเหตุการณ์ต่างๆก็เลยไม่เห็นเป็นเจ๊
แม่
ไม่หยัง
หนูอยากเป็นนางเอกหมอลำแม่แม่
เอาอยากเป็นนางเอกหมอลำ
จ้า
เอาตัวอยู่บ้านไหนล่ะ
คุณละแม่ถ้ามันไม่ท่องคุณละแม่
บ้านเมืองทอง
จ้า
ร้อยเอ็ดพุ่นล่ะ
จ้า
ตัวมาตาเดียนไหน
มาตะมุสภาพปีไก่คุณแม่แม่
ป้าตัวอยู่ไสแม่ก็บอกไปเห็น
คุณละแม่อยุตะกว่าคุณละแม่เขาเป้าไฟอยู่คุณละแม่
แม่มึง บ้านนี้สิมาเป็นตัวไหนนั่น
มาเป็นนางเอกตัวไหนก็ไม่อยากเป็นแม่อยากเป็นก็นางเอกน้อยซื่อ
อยากเป็นนางเอกน้อย
จ้า
โอ้ยเศร้าหยุดมึงอย่าเอาเขาสิเขือนงานกูเบิน
เนี่ย
บ้าจริงมึง นางเอกน้อยเขาก็ต้องหาสวยๆหุ่นน้อยๆนั่นทั่ว หุ่นจังโตจังไหนสิมาเป็นนางเอก
นี่ละแม่เบิดงามหนู
โอ้ยกูมานายเนี่ยเนาะ จะไปสูงไรลูกหล่ะเป็นแค่ตัวตลกน้ำเขา ออกตัวเสริมน้ำเขาไปสั่นมันก็คืออยู่
จ้า
แต่ฉันเป็นนางเอกน้อยละขันใหญ่ปานนี้ไปเป็นนางเอกน้อยโอ้ยตายทนแล้วงานไอ้สิมาจ้างอยู่หัน
จ้า
เออ
เอาพอ บ้านหนูนี่ซาคักซาแน่ดิว่าหมอลำบุญถือนี่ลำเลียงท้าวแบ่แม่พ่อแม่พ่อได้ลำเลียงหรือพ่อได้ลำเป็นท้าวแบ่บ่พ่อ
<laughs> โอ้ยลูกหลานตั้งแต่ก่อนผู้แล้วมันมี สามสิบสี่สิบปีมาโอ้ยเหตุการณ์ต่างเริ่มเริ่มสิเป็นพระเอกที่แรกเวลา
จ้า
อันที่ที่ที่เล่นรักท่าแบ่เนี่ยลูก
จ้า
มันโดนปานนี้มันจะจำได้บ่โอ้หลายอยู่เลย
อามาเจ้าสัตว์ลำให้หนูฟังในเปียงหนูทางอยากเป็นนางเอกที่นี่
เอาสิไปนอนล่ำได้ปวดขา ล่ำไปแล้วลุกขึ้นมาก็เจ้าสิล่ำมันฟังได้ก่อน
โอ้ยเฒ่ามันบริวารเนี่ยเดี๋ยวคนเด็กเนาะ
เอาล่ำให้มันฟังจังหน่อย
ให้ลูกให้หลานได้ฟังเนาะลูกหลานเลย
พ่อได้รอมันบีบขาไป
พ่อลำให้หนูฟังในเปียงเรื่องท้าวแบ่นั่นนี่บ้านหนูนี่ซาเลือบักไงบักเงินแม่พ่อว่าพระเอกบุญถือหน่อยนี่ลำเป็นท้าวแบ่นี่โอ้ยสุดยอดจังสิเลยแม่พ่อ ทำนองไหนหนูก็ฟังมาเบิดแล้วเดี๋ยวจะทำนองก่อนนี่ล่ะ
โอ้ยว่างโอ้ยมันจะมันจะจำได้บ่เนาะลูกหลานตัวแต่มันมันคือฉลาดอีกแต่ศึกษาพอ ค้นคว้าความหลังแต่เก่าแต่ก่อนหลามันบริวารเถื่อดู
จ้า พอว่าจังไรก็ลำให้หนูฟังในทำนองพอนี่หนูว่าท่านได้ฟังจ้าเพีย
รัตนสินมาหอดแล้ว พวกพ่อแม่จงฟังดูอินตาเป็นผู้สอนแต่ก่อนมาก็พอแล้ว แถวทางเหนือหรือใต้ทางใดเคยไปทอง กลุ่มภาวะเพอพงก็ไปเรียบเบิ่งแล้วแถวนั่นก็มวนยิน หันไปกำไฟเบือง ท่านบัวเยดงเชิงก่อมอสนหนองจิกหนองบัวล่องดอนกลางระหว่างน้องคองน้ำคนก็งามเรือล้นพ่อปัดอัมมาลาหน้าตาก็ขาวพองคิดอยากเป็นพี่น้องทางนี้ว่าจังใด หรือบ่คิดอยากได้ท่านขอนแก่นมาเป็นแฟนสายนั้นเลยจงมาสักจองจูงกับผมบ้าง
โอ้ยพอจะมันล่ำมวนคักทำนองบุญถือหน่อยแม่จะไหนอีจะมามวนคักแต่ มวนคักมวนแน่
บัดนี้ บัดนี้ก็จะให้ว่าเป็นฟังเป็นเป็นเช่นแบบของลำพันเนาะเมื่อหลายรู้สึก
จ้าจ้า
เมื่อเป็นเดินดีจะจะฟังแบบไหนเนาะลูกหลานพวก
อันคันว่ามักผู้สาวนี่
นะ เออ
มันก็ต้องมีก่อนลำพันไปหาผู้สาวคนนี้พ่อ
ลำพันที่ไหน โอ้ย มันเด็กคือพ่อบ่เนาะความลำที่ว่าอย่างเนาะบัดนี้ความที่ลำพันกับผู้สาวเนาะ ห่วย เมื่อขึ้นบ่เห็นเนาะพวกมันอุกอ่างหัวใจเรารู้คิดขึ้นมาหาความที่แต่แต่ก่อนมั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 นหลายเนาะมันบ่ได้ว่าเดินแล้วที่อุกใจหลายเด้
จ้าจ้า
สู้กันไก่จอมขวนห่างมามีหลายมือ ทุกสองโน้ถ้าบ่มีพงเสื้อเหลือใจในเวรมากทุกเพราะความอยากได้นอนนิ่งนั่งบ่เป็นพนางเอ้ย ทุกได้เห็นได้พอมางามมากเต็มตาหลายเด้แต่ว่าเป็นของควรกอดมือมาได้ ทุกกันไก่กับน้องห้ามกันนอกหัวจริง เกือบว่าใจสิสิ้นนี้เป็นบาพวงลำเออ ทุกแต่เด้อแนวนี้นาพิสาได้พาคู่ผู้เงินยังโมโหตัวอายส่วนที่ตายพนางเอ๋ย น้องที่เป็นดังอายนั่นแน่บ่น้อนางหรือที่ป่าสายตายอยู่ผู้เดียว นี่น้อน้อ น้อยบ่ซาเลยเบิดสะเพาท้องเย็นจะลมเสยผัดปินกระดงกันเลยใหญ่มองตามเดินนอกจากสายหน้าที่น้ำที่หลวงไหลลง บ่ได้เดินบ่ได้ลอได้ล่างค่าข้างวางใดเหลียวเบิ่งเด้อเหลียวเบิ่งกงป่าใหม่เลี้ยงแม่กระแสสินโดตะกังพี่น้องหลีปิลางลงไหลเหลียว ไหลเป็นเดอไหลเป็นทิวโฮมทอดละท่มทิวแถวทางน้ำนั่นเด้อน้ำดังลงเรียบใจตายน้ำละวางน้ำน้ำนั่นเด้อน้ำนั่นกวงต่อกวงล่วงซื้อวังใสไหลลงแตวล่วงเหนียวหลอกเลยพระไทยเหยียบลมพันป่าน้ำมาเป็นงนคือดังเด้อคือดังคนแต่งไว้สีสิวโซเหลืองมองไปเด้อมองไปกำไฟเบื้องเมืองใหญ่สิงขอนนึกแต่สอนหลอนก่อผืนผู้พนาใหม่มองไปเด้อมองไปไกลดีคือไก่ไทยเฮาเว้าว่าคิดถึงเด้อคิดถึงลุงและป่าประชาเสียอยู่ใจ ในวังน้ำมีมามวนมากลูกเด่นปูงซิวอ่าวพมย้อนโศกโทมน้อยลอยมาสะโดงเดง โด่งเด่งกระโดงเด้งโด่งเด้งโด่งเด้งโด่งเด้งเด้อลอยลองนะมาแล้วบุตรี ฮักผ่อนไว้รอก่อนบาสีปาลิโยสารสุขสัวรอไว้ โอ้ยหลาย ใจมันสิขาดบ่ได้บอกได้ว่าโดนลูกเอ้ยเสียงผู้เฒ่ามันหมด
จ้าต่อไปนี้กันหนูก็ว่าม่วนม่วนพอเดินก่อนจะได้มาม่วนค่ะม่วนแน่แท้ม่วนม่วน
นั่นแหละ ถ้าเสียงบ่ออกบ่แจ้งลูกหลานลูกเคยสอนเนาะ
พี่น้องเอ้ยตัวผู้เฒ่าใช่ไหมตัวง่ายมาตัวฟังล่ำซื่อๆผู้ใดอยากฟังล่ำเห็นว่าตัวผู้เฒ่าเด้อ เขาสิพามาตัวดอกใครอยากฟังล่ำ พ่อ
ฮะ
วันนี้หนูสิขอลาเป็นหนึ่งเขาสักเกินเด้อบัดนี้
โอ้ย
บัดนี้มีเงี้ยน้อยหัวโปกถามหาหนูพ่อแห้งหรอล่ะ
นี่แหละ เอาโจ้มีกาต่อยดี
บ่จ้า
เออมาแล้วไปลูก
มาหลอกว่าแต่ฟังล่ำซื่อๆแหม่โอ้
โอ้ ย
พี่น้อง มื้อนี้ตัวผู้เฒ่าแหม่ได้ฟังฮอดล่ำแหม่ตัวผู้เฒ่าจะแม่นตัวง่ายตัวหลายขาดมออย่าสลืมเด้อพี่น้องฝากติดตามช่องหัวหน้าหนึ่งสุรศาสตร์เด้ออย่าสลืมกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมซับหัวใจไข่ให้เพิ่นนำแน่เด้อ
โอ้โหว่าแม่นลูกหลานกดซับสไครต์แล้วครับผมขอบคุณทุกแรงใจนะครับยี่สิบเก้า มีนาคมนี้หลังบ้านหมอลำรัตนศิลปิตาชัยราชนะครับผมขอบคุณหลายๆครับเจอกันครับพี่น้องครับ